สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ พระย้อยหายตัวลึกลับ ด่วนพระย้อยหายตัวลึกลับ โซเชียลเป็นห่วง จากกรณีที่มีการปล่อยคลิปเสียงของหญิงสาว กับผู้ชายที่อ้างตนว่าเป็นพระกาโตะ พระนักเทศน์ชื่อดัง ซึ่งพระกาโตะนั้นได้ออกมาปฏิเสธ และระบุว่าเป็นเพียงการทำคลิป เพื่อทำให้เข้าใจผิด ซึ่งฝ่ายหญิงออกมาเปิดเผยภายหลังว่าทำคลิปขึ้น เพราะว่าเป็นไบโพล่าเท่านั้น และในเวลาต่อมาทางด้านพระกาโตะนั้นก็ได้ตัดสินใจลาสิกขา โดยระบุว่าในฐานะที่อาตมามาบวชเพื่อโยมแม่ หวังพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้แก่โยมแม่ ในเมื่อมีอุปสรรคอาตมาก็เป็นเพียงพระนวกะหรือพระใหม่ ซึ่งอ่อนต่อพระธรรมวินัยมาก เพื่อลดอุปสรรคนี้จึงขอยุติการดำรงเพศบรรพชิต และขอโอกาสขอขมาพระอาจารย์ทุกรูป และทำการลาสิกขาณวันนี้ และล่าสุดในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม หกห้า นี้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพระย้อยได้หายตัวออกจากวัดที่หน้าพระลานตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งผู้สื่อข่าวพยายามติดต่อสอบถาม แต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้ เบื้องต้นมีกระแสข่าวระบุว่าหลังจากที่หลวงพี่กาโตะหรือนายพงศกรจันแก้ว ได้สึกเป็นพระเมื่อคืนที่ผ่านมา ปรากฏว่าพระย้อยก็ได้หายตัวไปทันที โดยมีผู้ใกล้ชิดระบุว่าเพื่อความปลอดภัยและขอหลบสักพัก โดยไม่ให้ใครทราบว่าอยู่ที่ไหน ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับ ขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ